ก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เพื่อนฝูงนะครับแล้วก็ FC ที่ติดตามคุณ ก็มาที่เดิมก็จะเป็นเขื่อนตะแปดเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเขื่อนตะแปด ลักษณะของใช้กล้องนานนะครับเนี่ย ไม่มีแม่น้ำตอนนี้น้ำฝนแรงแล้วเมื่อคืนฝนตกมาแต่ก็ไม่เยอะ อันนี้ก็คือสภาพของธรรมชาติที่ยังคงอยู่นะครับในอำเภอ ชะอำ นี่นะครับเส้นทาง ไปโครงการวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับของปลายเดือนก็จะมีเจ้าหน้าที่ แล้วก็ มีวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับจะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานของ ที่เขาพักผ่อนตามราชการเขาก็จะมา กันเป็นประจำเส้นทางเนี้ย ครับเดี๋ยวก็จะเริ่มคุยเพราะว่าจะเกิน10 นาทีไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยว ทาง YouTube เขาจะเกิน10 นาทีไปแล้วนะครับจะไม่ให้มันยัง ช่องใหม่อยู่ ก็วันนี้มาเล่าเรื่อง บางเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นกับชีวิตลุงพล นี่แหละครับให้เห็นธรรมชาติชัดๆเป็นโครงการช่างหัวมันนะครับก็ไปประมาณจากที่ลุงพลนั่งอยู่ก็อยู่ระดับประมาณ30 กิโล ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ลุงพลไปประสบ กับตัวเอง เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งลี้ลับนะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนจะถึงนครนะครับอำเภอขนอม ช่วงนั้นลุงพลไปอยู่ที่ ภูเก็ต ขับรถนะครับ อันนี้ก็คือความเป็นจริงภูเก็ตเนี่ยทุกคนก็จะรู้จักดีในจังหวัดภูเก็ตก็คือบริษัท ศรีสุชาติซึ่งเป็นขนส่งแต่ลุงพลไม่ได้ขับบริษัทศรีสุชาติซึ่งเป็นลุงพลไปขับเนี่ยเป็นโชคพันธุชิตของเจ๊หมวย อยู่ที่สะพานปลาภูเก็ต ก็ ขับอยู่ได้ประมาณสักปีหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ขับ ก็จะส่งปลาเป็นปลาทูน่านะครับที่ขึ้นจากเรือใหญ่เนี่ยเรือประมงเนี่ยเรือของกรมประมงที่ภูเก็ต ขึ้นไปส่งที่หาดใหญ่ก็คือห้องเย็นโชติวัฒน์ แล้วมีอยู่วันหนึ่งนะครับ ที่ เจ๊เนี่ยเจ๊หมวยเนี่ยก็ให้ลุงพลไปขึ้นกุ้งนะครับที่ บ่อในภูเก็ตเนี่ยนะครับ แล้วก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยก็เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยก็ให้เบี้ยเลี้ยงมา แต่ไปส่งไม่ใช่ที่ไปส่งไม่ได้ไปส่งที่หาดใหญ่ หาดใหญ่ก็จะเป็นโชติวัฒน์ที่ไปลงประจำแต่ทีนี้คราวนี้ที่ลุงพลไปเนี่ย กุ้งกุลานะครับเพราะตู้หนึ่งเนี่ยยังน้อย60ปหลอดเนี่ย ก็จะไปลงที่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคิงพิกเจอร์จำชื่อได้นะครับที่สงขลา ก็จะเป็น ที่คัดกุ้งของ King Picture เป็นห้องเย็นนะครับ ไม่ใช่ บริษัทเล็กๆ ทีนี้ตอนที่ออกเดินทางไปเนี่ยลุงพลจะเล่าอย่างนี้นะจะไม่ให้เกิน10 นาที ก็ต้องไปออกมาจากภูเก็ตเนี่ย ก็จะไปเข้า ไม่ได้วิ่งสายสุราษฎร์นะครับ เพราะเราจะไปหาดใหญ่ไปสงขลาเนี่ยเราต้องวิ่งสาย เขาเรียกสายนายงต้องไปเข้าจังหวัดตรัง เพราะจังหวัดตรังนี่จะมีโรงแรมเรือเป็นโรงแรมเก่าแก่นะครับ แล้วก็จะออกตรงนั้นเรียกว่าเส้น เขาพระผ้า ปัจจุบันนี้เขาก็ตัดทางเขาเรียกว่าเส้นทางเขาวิเศษนะครับ เขาวิเศษ แล้วก็ไปทะลุนายง แล้วก็ไปออกที่สี่แยกพัทลุง แล้วก็เลี้ยวขวาไป ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยลุงพลไม่ได้ออกตรงนั้น แต่ลุงพลขึ้นมาทางห้วยยอดนะครับ แล้วก็วิ่งไปทาง นคร แล้วก็ไป เข้าขนอม ตอนนั้นลุงพลยังไม่รู้เส้นทางนะครับ แล้วก็ไปเข้ากันก่อนจะถึงขนอมมันจะมีเขาเขาเรียกเขาลูกช้าง เกิดเหตุการณ์รถชนกัน เที่ยวแรกลุงพลไปเจอ แล้วก็เกิดเหตุการณ์รถชนกัน ทีเนี้ย คนตายนะครับ เลือดเนี่ยเต็มถนนเลย แล้วก็แต่ลุงพลไม่ได้ไปจอดดูลุงพลก็วิ่งพ้นไปเลย แล้วก็เจ้าหน้าที่ของ ปอเต็กตึงเนี่ยเขามาดูกำลังมีไฟแป๊บแดงๆเต็มไปหมด พอมาครั้งที่สองเนี่ยลุงพลเลิกจาก โชคพนุชิต นะครับ ลุงพลไปขับรถของ ที่นครก็ของบริษัททรัพย์สงวนก็คือของโกจุ๋ม โกจุ๋มนี่เป็นคนคีรีวงศ์นะครับ อยู่อำเภอลานสกา หมู่บ้านคีรีวงศ์ซึ่งมีน้ำตกคีรีวงศ์อยู่ข้างในแล้วลุงพลขับเขาอยู่นานนะครับ เป็นปีเหมือนกัน แล้วขึ้นนั้นเที่ยวนั้น ลุงพล ขึ้นของมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ลุงพลก็จำได้นะครับ หลังจากนั้นลุงพลก็ไปได้รถอยู่ที่นครศรีธรรมราช เพราะต้องผ่านตรงนั้น แต่ความเร็วของรถที่ลุงพลขับไปนี่ซึ่งกำลังจะลงเขาเนี่ย ปรากฏว่า มีเสียงเคาะประตูตรงปังปังปังเนี่ย ประมาณตี 2แล้วครับ ทีแรกลุงพลเข้าใจเป็นก้อนหินเฟี้ยงเคาะดังมากเลย แต่ลุงพลก็รู้แล้วว่าอะไรเนี่ยเป็นอะไร แต่ก็ไม่พูด นั่นก็เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ ก็เหมือนกับมีคนลุงพลก็ยังแปลกใจว่าถ้าเป็นคนจะกระโดดเกาะรถมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะความเร็วของรถเนี่ยไม่ถึง100ก็จริงจะประมาณสัก70หรือ80เนี่ย แต่ปรากฏว่า มีคนเคาะปังปังเสร็จปั๊บเนี่ยลุงพลก็เริ่มทีแรกลุงพลไม่คิดว่า ไม่ได้คิดนะครับคิดว่าเป็นคนเอาหินเฟี้ยง ก็เคยมีข่าวอยู่ในสายใต้ว่ามีคนเอาหินเฟี้ยง ทีนี้พอลงมาจาก ที่ขนอมเนี่ยมันจะไปสีชน มันก็จะมีปั๊มบางจาก ปั๊มปตทลุงพลก็ไปจอดตรงข้ามกับปั๊มนะครับ แล้วตรงข้ามกับปั๊มก็จะมีไฟทางเนี่ยลุงพลก็จะลงไปดูว่าประตูรถเนี่ยมันบุบไหม ปรากฏว่าลุงพลไปดูปั๊บเนี่ยมันมีรอยบุบ ลุงพลถึงได้เอะใจรู้ทันทีเลยครับนั่นไม่ใช่คนแล้ว อันนี้ก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ลุงพลเจอ ผมก็ ตีรถกลับไปนครปั๊บเนี่ย แต่ทำไงได้นะครับชีวิตขับรถเนี่ยมันจะต้องผ่านตรงนั้นนะแต่หลังนั้นมาลุงพลไม่ค่อยได้ไปตอนหลังลุงพลไปออกทางทุ่งสงลงทางสวนผักมันก็จะวิ่งออกไปทาง ทุ่งสงทางทุ่งใหญ่เนี่ยมันจะผ่าน ถ้ำเขาพนรา ก็นั่นแหละครับทีนี้เลยตั้งแต่นั้นมาลุงพลก็ไม่ค่อยได้ออกทางสุราษฎร์ เพราะว่าส่วนมากจะไปเอาของอยู่แถว ทุ่งสง ทุกไม้นะครับแถวลานสกาบางทีก็ทุก มังคุด ที่ลานสกาบางทีก็ทุก แล้วแต่ว่าเขาจะสั่งนะครับไม้อบส่วนมากก็จะเป็นไม้อบไม้ท่อนไม้ยางพารานี่แหละครับที่เขาไป ส่งไปที่โรงงานทำขี้ทำ ไปปั่นเป็นไม้อัดเนี่ยนะครับมันก็จะมีบริษัทอยู่ที่เพชรบุรีที่เขาย้อยก็จะเป็น King Picture ที่ลุงไม่ใช่ครับที่ตรงนั้นเขาเรียกว่า กรีนพาแนล แล้วก็ที่ไซน้อย ไซน้อยก็ไปทางบางบัวทองก็มีอีกที่หนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ ท่ามะกา ท่ามะกานี่ก็จะเป็นโรงงานใหญ่หน่อยแต่ถ้าไฟน้อยเนี่ยยุงจะเยอะ ชีวิตขับรถนี่คนขับรถ ตอนนั้นจะขับรุ่นเดียว ขึ้นเขาดีครับตัวนั้นก็เป็นฟูโซ่นะครับเครื่อง185เป็นฟูโซ่ตัวหัวแดง วันนี้ลุงพลมาเล่าเรื่องกับวิญญาณนะครับอยากจะพูดเนี่ย ก็ไม่ได้คุยเรื่องธรรมนะครับหยุดไปพักเลยนะครับเพราะว่าน่ากลัวจะต้องหยุดเลยนะเพราะว่าเรื่องธรรมะเนี่ยเพราะว่ามองดูแล้วเนี่ย มันมีอะไรลึกลับ <laughs> ทำให้ผมต้องโดนล็อกโดนบล็อกอยู่เป็นประจำ วันนี้ลุงพลมาคุยเรื่องช่องของลุงพลเล่าเรื่อง แต่ทีนี้ก็จะหาเรื่องที่เอามาเล่าเนี่ยดูมันแบบ เป็นประสบการณ์แล้วเอาไปประดับความรู้แล้วก็ลองเอาไปพิจารณาดูแต่นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ลุงพลไปเจอ ที่ ก่อนจะถึงขนอมเขาเรียกเขาลูกช้างขึ้นไปเนี่ย เป็น วิญญาณที่อยู่ แต่ตรงถนนเนี่ยครับตรงนั้นคนตายกันบ่อย ในเขตของ จะเข้าอำเภอขนอม นะครับ เลย กาญจนบิดไปเนี่ยแล้วก็ไปเขาลูกช้างก็จะตรงนั้นก็จะมีวัดอินวัดพระอินทร์ นะครับจะเลยไปหน่อย นะครับเป็นหนึ่งคลิปครับจากลุงพลครับ ช่องลุงพลเล่าเรื่องนะครับสาธุครับ